ข้อมูลจากมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่เน้นย้ำนะคะว่าในจำนวนนี้เนี่ยพบว่าการสูบบุหรี่ทั้งบุหรี่ไฟฟ้าและบุหรี่ทั่วไปมีการรายงานยืนยันชัดเจนว่าทำให้ร่างกายอ่อนแอกว่าปกติและทำให้ปอดทำงานหนักนะคะทำให้กลุ่มนี้เนี่ยมีโอกาสเสี่ยงต่อการเสียชีวิตสูง
สูบบุหรี่เนี่ยปอดก็จะถูก ทำลายไปนะครับ มากน้อยเนี่ยแล้วแต่ ระยะเวลาที่เขาสูบบุหรี่มาแล้วนะครับ แม้ว่าจะไม่มีอาการอย่างเช่นคนสูบบุหรี่มา5ปีไม่มีอาการนะ แต่ว่าถ้าเอาเนื้อปอดมาตรวจเนี่ยมันเริ่มพรุนแล้ว มีรู ถุงลมถูกทำลายจากสารเคมีในบุหรี่นะครับ เพราะฉะนั้นคำถามว่ามันจะเมื่อติดโควิดแล้วมันจะรุนแรงต่างกันยังไงก็ขึ้นกับว่า ระยะเวลาที่เขาได้สูบบุหรี่มาแล้วคนที่สูบบุหรี่มานานถ้าติดโควิดอาการก็จะหนักมากนะครับแล้วก็เข้าสู่เขาเรียกว่าภาวะหายใจวายเร็วแล้วก็ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจเร็วนะครับแล้วก็โอกาสเสียชีวิตสูงกว่าคนที่ไม่ได้สูบบุหรี่มานะครับ เหตุผลก็ตรงไปตรงมาเพราะว่าบุหรี่เนี่ยมันทำให้ปอดอักเสบ นะครับอักเสบเงียบๆ แต่แล้วมันก็ทำลายเนื้อปอดไปด้วยนะครับขณะเดียวกันเนี่ย บุหรี่เนี่ยสารเคมีทั้งหลายเนี่ยมันลดภูมิต้านทานของร่างกายด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นการที่สูบบุหรี่ แล้วติดเชื้อโควิดเนี่ยปอดก็จะ รับมือกับเชื้อโควิดเนี่ยได้ไม่ดีเท่ากับคนที่ไม่ได้สูบบุหรี่นะครับก็อาการก็จะหนักขึ้น เสียชีวิตมากขึ้นครับ คนที่สูบบุหรี่เนี่ย เมื่อเป็นโควิดเนี่ยนะครับอาการหนักกว่าและเสียชีวิตมากกว่าคนที่ไม่สูบบุหรี่2เท่าเป็นโควิดเสียชีวิตเนี่ยเกือบส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เสียชีวิตเพราะว่าปอด วายนะครับเพราะฉะนั้น การสูบบุหรี่เนี่ยมันก็ทำให้ปอดเนี่ยความสามารถในการต่อสู้กับเชื้อโรคอันนี้ไม่ใช่โควิดนะทุกอย่างเลยต่อสู้กับเชื้อแบคทีเรียต่อสู้กับเชื้อไวรัสอื่นนะครับ ไวรัสไข้หวัดใหญ่อะไรเนี่ยคนที่จะเสียชีวิตก็คือลงปอดและปอดบวมหรือแม้แต่วัณโรคก็ติดเชื้อง่ายกว่าแล้วก็เสียชีวิตมากกว่าคนไม่สูบบุหรี่ครับ จริงๆสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขาเนี่ยเขาต้องเลิกสูบบุหรี่เลิกสูบให้ได้นะครับต้องตัดสินใจเด็ดขาดที่จะเลิกแล้วเลิกไม่ได้จริงๆ ก็ต้องสูบให้มันน้อยที่สุดที่ตัวเองเนี่ย จะทนได้นะครับ แล้วก็ไม่สูบนะครับไม่สูบในบ้านนะครับไม่สูบในรถ นะฮะไอ้เหล่านี้มันจะช่วยให้เลิกง่ายขึ้นนะครับถามผมผมแนะนำว่า เลิกดีที่สุดนะครับ อันนี้สมาคมอุรเวชช์หรือเขาก็สรุปแล้วว่า ถ้าคนนั้นสูบบุหรี่และเขาเป็นโควิด ในเวลาที่เขาไอจามหรือตะโกน ไอจามนะฮะแล้วสูบบุหรี่แล้วเกิดอาการไอจามเนี่ยเชื้อโควิดมันจะอยู่ในควันบุหรี่ได้โดยเฉพาะควันบุหรี่ไฟฟ้านะฮะเพราะว่ามัน มีเยอะมากควันมันเยอะมากนะฮะแล้วเป็นละอองฝอย อันนั้นก็โดยเฉพาะถ้าอยู่ในที่ที่อากาศถ่ายเทไม่สะดวกนะฮะในห้องแอร์ในห้องอับในห้องที่มีหลายคนเยอะๆนะครับ ถ้าจะบอกที่สำคัญที่สุดก็คือ การที่สามารถ ปรับปรุงไอ้กฎหมายพรบควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบของเก่าซึ่งของเก่า 2535 นะเป็นผลิตภัณฑ์ควบคุมเป็นพรบควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบ 2560 นะซึ่ง ได้บรรจุมาตรการสำคัญสำคัญอยู่ในนั้นหมดเลยนะครับอันนี้ต้องบอกว่าหากไม่มีสสสนะฮะหรือว่าฝ่ายต่างๆช่วยกันทำแล้วกฎหมายนี้ไม่น่าจะผ่านออกมาได้ นะครับ